เปอร์คาร์เตรียมบุกสมุย ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับชุมชน สนับสนุนการศึกษา เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณโค้งซันเซ็ต นายวิทยาแก้วภราดัย รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ นายพิพิธรัตนรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายเก่งชัยวาริน รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย นายโชคชัยเรืองศรี เลขาธิการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย นางสาวณัฐมนเกลี้ยงแก้ว ตัวแทนจากกลุ่มสตรีทคิง และนายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานคณะกรรมการชุมชนอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมกันแถลงข่าว เตรียมจัดกิจกรรมเกาะสมุย สตรีท คิง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกิจกรรมนี้กำหนดจัดขึ้นบริเวณโค้งซันเซ็ต ซึ่งเป็นถนนที่เลียบชายหาดบ้านนาทอน สามารถชมดวงอาทิตย์ตกยามเย็นสวยที่สุดของเกาะสมุย สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะมีรถซุปเปอร์คาร์จากกลุ่มสตรีทคิงเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คัน โดยมีรถยี่ห้อดังระดับโลก รุ่นต่างๆเข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ Porsche Ferrari Lamborghini Maserati Bentley Audi Aston Martin และ Lotus ในการทำกิจกรรมของกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์ สตรีท คิง จะได้ร่วมกันทำกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัย ใส่หมวกกันน็อก โดยจะปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ คัน เพื่อความปลอดภัยและลดคาร์บอนในอากาศ จากนั้นกลุ่ม สตรีท คิง จะร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ และร่วมทำกิจกรรมโปรโมทการท่องเที่ยว บริเวณอ่าวบ้านหัวถนน และร่วมปล่อยลูกพันธุ์ปูม้าคืนสู่ทะเล ณ หาดบ้านใต้ ซึ่งบรรยากาศแถลงข่าวกิจกรรม สตรีท คิง สองพันยี่สิบสาม ได้นำรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อ Lamborghini Aventador เอส วี ซึ่งมีมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้าน มีนายอรรถพรเรืองศรีเป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่บนเกาะสมุยได้ครอบครอง และรถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในห้าคันในประเทศไทย ซึ่งจะมาโชว์ให้ผู้ที่สนใจได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
จุดตรงนี้สวยที่สุด
การแถลงข่าวในวันนี้นะคะเพื่อที่ส่งสัญญาณนะคะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้
นะครับที่มีพระอาทิตย์ตกดิน แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามี ชมรมผู้สูงอายุที่มี
ทั่วโลกเลยนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากันยายนที่เราจะมีกิจกรรมเกาะสมุยสตรีทคิงกันนะคะภาพในวันนี้ก็จะประชาสัมพันธ์เชิญชวน
ของดีของบ้านเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาจะมา พูดเพื่อที่จะให้เห็นว่า กิจกรรมเหล่านี้นั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่
นักท่องเที่ยวนะคะทั่วโลกเลยนะคะสำหรับเกาะสมุยสตรีทคิงนะคะซุปเปอร์คาร์ภายในด้านการจราจรสนามบินสมุยนะคะ
เปิดโลกใหม่ ที่จะนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ ได้อยากจะมาด้วย สมุยเนี่ยยังขาดเรื่องของการจัดกิจกรรมอยู่มาก
ซีซันเฟอรี่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณวัฒนพงษ์ลือนานผู้จัดการสำนักงานสมุยคุณพิสิทธิ์กาญจนภาคพันธ์ที่ปรึกษานะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัล
เราดูครับวันนี้สมุยไม่มีแผนในการจัดกิจกรรมเลย เรามีเรื่องของออกกำลังกาย เรามีเรื่องของอะไรต่ออะไรนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องมาช่วยกัน สร้างกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกๆด้านนะครับ ทุกๆฝ่ายต้องร่วมมือกันครับ
อยากมาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของสมุยให้คนมากันเยอะๆ จะได้คึกคืนค่ะ แล้วก็อยากให้สมุยเนี่ยปกติต่างชาติเยอะอยู่แล้ว เราก็อยากให้เขาอ่ะมาดูว่าเราอ่ะประเทศไทยมีรถซุปเปอร์คาร์เยอะแล้วมาช่วยกันเขาเรียกอะไรส่งเสริมการท่องเที่ยวอะค่ะ ทุกคนจะคิดว่าสมุยไปยากแต่จริงๆ ถ้าใจเราไปถึงยังไงก็ไม่ยากค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย